สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทจะพามาชมบ้านสวยอีกหลังหนึ่งนะคะ น้องใหม่รีโนเวทให้เสร็จเลยนะคะ ตกแต่งใหม่พร้อมอยู่กับโครงการหมู่บ้านบัณฑิตโฮม บัณฑิตโฮมอยู่พิกัดดอนเมืองถนนวิภาวดีค่ะ หลังนี้นะคะเป็นทาวน์โฮมสองชั้น สิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องครัวพื้นที่เยอะขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ พร้อมพื้นที่จอดรถในบ้านให้อีกหนึ่งคัน หลังนี้พิกัดดีมากๆ ใกล้สนามบินดอนเมือง อยู่เส้นถนนวิภาวดี ออกลำลูกกา ประทุม สะพานใหม่นะคะ เซียร์รังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต วิ่งได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะอยู่เส้นใจกลางเมืองอีกหนึ่งหลังเลยนะคะ หลังนี้นะคะ ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วค่ะ เราให้บริการฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง บริการฟรีสินเชื่อให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูภายในตัวบ้านกันอย่างที่เห็นว่าห้องโถงกว้างขวางมากๆเลย ภายในห้องครัวกว้างโอ่งโถง ตกแต่งรีโนเวทเคาน์เตอร์ครัวให้เป็นที่เรียบร้อย วางของได้จุกๆ แถมยังมีเตาแก๊สแบบฝังให้อีกหนึ่งชุด ติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้เป็นที่เรียบร้อย รีโนเวทด้วยโทนสีขาวตัดด้วยโทนสีส้มอิฐเลยนะคะ สวยนวลละออมากๆเลยอ่ะมาชมภายในห้องน้ำกัน อันนี้เป็นห้องน้ำของชั้นหนึ่งนะคะ ตกแต่งด้วยโทนขาวดำนะคะ รีโนเวทใหม่ไม่ว่าเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น shower ชักโครก อ่างล้างหน้ากระจก แล้วยังทำให้ห้องน้ำมีความน่ารักมีมิติด้วยนะคะ อาบน้ำในห้องน้ำได้ทุกห้องเลยอ่าห้องโถงกว้างโอ่งโถงมากๆเลยอ่ะมาชมชั้นสองกันต่อเลยนะคะ บอกเลยว่าหลังนี้สุดคุ้มมากๆเลย ใครที่เป็นเจ้าของได้ไปยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ในทำเลที่ดีพิกัดที่ดีมากๆเลยอ่ะมาชมชั้นบนกันต่อเลยค่ะ ห้องนอนชั้นสองหันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน เราใส่บานหน้าต่างบานใหญ่ๆให้ถึงสองชุดบานหน้าต่างเลยนะคะ ห้องนอนกว้างขวางโอ่งโถงมากๆเลย มีด้วยกันทั้งหมดถึงสามห้องนอนเลยทีเดียวค่ะ มาชมห้องน้ำชั้นสองกันต่อเลยค่ะ นี่เลยตกแต่งโทนเดียวกันกับชั้นล่างเลยนะคะ ห้องน้ำกว้างนะ ห้องน้ำกว้างมากๆเลยอ่ะ ห้องน้ำชั้นสองค่ะ สนใจนะคะ ยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันเลย เราบริการเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันนัดเข้าชมได้เลยนะคะ สามารถเป็นครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ก็อยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ห้องนอนห้องแรกหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้ห้องนอนใหญ่มาก แล้วเรายังมี terrace ให้ด้วย ห้องนอนพร้อมกับ terrace ชั้นสองนะคะ ตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลย บอกว่าหลังนี้พื้นที่ สิบแปด ตารางวา แต่ได้พื้นที่ที่เยอะมากๆเลย คุ้มสุดๆเลยนะคะ นี่เลย ปลอดภัยนะคะ ประตูหนาแน่น ห้องนอน ห้องน้ำกว้างโอ่งโถง ห้องครัวกว้างใหญ่มากๆเลย สนใจรีบ